ครับผมวันนี้ก็สวัสดีนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ เหรียญเจริญพรล่างนะครับของหลวงพ่อพัฒน์นะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับเหรียญเจริญพรล่างสร้างโรงเรียนนะครับผม ก็จะมีด้วยกัน2พิมพ์นะครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์ขอบเรียบนะครับ ท่านใดนะครับสนใจนะครับก็ติดต่อมาที่ช่อง YouTube ของผมนะครับได้เลยนะครับผม ในเนื้อเงินนี่นะครับก็จะมีบล็อกที่ หายากอีกหนึ่งบล็อกนะครับก็จะเป็นบล็อกทองคำนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเนื้อเงินที่เป็นบล็อกทองคำนะครับ
เมืองปากน้ำโพ สุโขดังเมืองสวรรค์
นี่นะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับเป็นบล็อกทองคำนะครับ สังเกตตรงบริเวณยอผู้หญิงนะครับ จะมีขีดนะครับผมขีดลงมานะฮะ ขีดลงมานะครับอันนี้เป็นบล็อกทองคำนะครับ ที่ผมนำมาให้ดูนะครับ หากท่านใดลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาที่ช่อง YouTube ผมนะครับ เนื้อเงินนี่ก็จำนวนการสร้าง 900 นะครับ999 เหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญที่สร้างน้อยนะครับในรุ่นของเจริญพรล่าง สร้างโรงเรียนนะครับอันนี้จะเป็นบล็อกแรกนะครับอันนี้เป็นบล็อกที่2นะครับ ทั้ง2เหรียญนี้นะครับผมก็ มีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับได้เช่าแล้วนะครับผมนำมาให้ดูตัวอย่างนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายเหรียญนะครับสำหรับท่านที่ต้องการนะครับในช่อง YouTube ผมนะครับ วันนี้นำให้ดู2เหรียญนะครับผม อันนี้จะเป็นเหรียญแท้ทั้งคู่เลยนะครับ เงินบริสุทธิ์นะครับผม เหรียญปล้องอ้อยนะครับก็จะมีขนาดที่เส้นผ่านศูนย์กลางนั้นจะกว้างกว่านะครับ จะกว้างกว่าเส้นพิมพ์กว่าบล็อกที่2นะครับ บล็อกปล้องอ้อยก็จะกว้างกว่านะครับผมแล้วก็บริเวณ เป็นบล็อกทองคำนะครับก็จะมีตรงบริเวณหน้าผากของหลวงพ่อนั้นก็จะมีขีดนะครับ แล้วก็ตรงยอผู้หญิงนะครับก็จะมีตรงเส้นสังกตินะครับ จะขีดยาวลงมานะครับตรงยอผู้หญิงนะครับนี่นะครับอันนี้เป็นบล็อกทองคำนะครับ หมายเลขสวยเลยนะครับในรุ่นนี้ นะครับผมยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่สนใจเช่าหาบูชา พระเครื่องนะครับ ในช่อง YouTube ของผมนะครับผมยังไงก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากครับก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้ความไว้วางใจช่อง YouTube ของผมนะครับแล้วก็ได้เช่าหาบูชาใน พระเครื่องในช่อง YouTube ของผมขอขอบคุณมากนะครับผม ที่เช่าหาบูชาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ